สวัสดีครับพบกับช่องพอเพียงยาดาวุฒครับวันนี้เราก็มา ที่วัดเซกาเจติยารามนะครับผม พระอารามหลวงครับผม จังหวัดบึงกาฬ อันนี้คือ พระมหาธาตุติกะเจดีย์นะครับผม เจดีย์3องค์ครับ ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม เป็นวัดอารามหลวงครับ ครับ อันนี้ก็บริเวณวัดข้างในนะครับผม ก็สามารถเข้ามานมัสการพระเจดีย์ได้นะครับผม อันนี้เป็น ศาลาเฉลิมพระเกียรติเกียรติ12พรรษา บรมราชินีนาถนะครับ ครับ เดี๋ยวจะ พาเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็จะเป็นบริเวณในวัดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น วิหาร หลวงพ่อพระนาคปกนะครับ ครับ สงบร่มรื่นดีครับผม ครับ เปิดทุกวันนะครับผม ครับเวลาครับผม อันนี้ครับ ข้างในเจดีย์นะครับผม คำไหว้พระธาตุพระยอดแก้วนะครับผม ครับ ครับ อันนี้รูปภาพหลวงปู่นะครับหลวงปู่เทนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ เราจะไม่ลงไปครับ จะมี3ยอดนะครับ ไอ้เมื่อกี้ยอดกลางนะครับ อันนี้ยอดเล็กทั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็นที่ เป็นรูปปั้นนะครับ ครับ พระครูสันติปัญญาภรณ์นะครับผม ครับ หลวงปู่เทพานะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่เทพาครับ ครับผม ฝากติดตามช่องพอเพียงยาดวุฒินะครับผม สวัสดีครับ